ปีนี้เป็นวันอุโบสถแรกที่เราได้ร่วมกัน ที่มา ร่วมฟังปฏิโมกข์ ที่นี่ที่นครต้องการส่วนหนึ่งถ้าว่าเราอยู่ที่วัด ในพรรษานี้ เป็นที่ว่าพระต้องอยู่กับวัดประจำ ไม่ไปเที่ยวที่ไหนธุดงค์ที่ไหนต้องธุดงค์ที่วัด ทีนี้คำว่าธุดงค์คำเดียวเนี่ยส่วนมากคนจะไม่เข้าใจความหมายเท่าที่ควร คำว่าธุดงค์คำนี้เขาจะตีความหมายว่าต้องหอบบาตร แบกกดพายบาตรไปตะลอนตะลอนไปโน่นไปนี่นั่นเราไปธุดงค์อันนั้นตีความหมายผิดไป ธุดงค์คำเดียวเนี่ยไม่ใช่ว่าเรื่องไป ไม่ใช่เรื่องไป เขามาไปเขาแบบปีกวิเวก ในความหมายนะเขาแบบปีกวิเวกไม่ใช่ธุดงค์ แต่ถ้ามีธุดงค์ไปด้วยก็ไปธุดงค์อะไรเนี่ยไปธุดงค์นั่นแหละ ทำจริงๆเข้าไปนะก็ปีกวิเวก คำว่าธุดงค์คำเดียวเป็นคำจำกัดอย่างหนึ่งคือว่าทุตังทุตะ แปลว่ากำจัด สิ่งที่ชั่วร้าย เรียกว่าความเพียรเองให้เบาบางไปหรือหมดไป เขาว่าขัดเกลา ในความหมาย ทุตังคะทุตังแปลว่าอุบายขัดเกลากิเลสให้เบาบางไปหรือหมดไป เขาว่าอุบายตัวนี้หมายถึงว่าอะไร หมายถึงสติปัญญาต้องหาอุบายมาคิดมาพิจารณา มาแก้ปัญหาตัวเองให้ได้ นี่ว่าขัดเกลาตัวเนี้ยขัดเกลาใจตัวเอง เพราะใจเราเองมันหนามันแน่นมันมืดมันบอดตัวนี้เป็นต้น ขัดเกลาใช่ว่าทำยังไงใจจะเบิกบาน ใจจะผ่องใสร่าเริง ใจเรามีอะไรบ้างที่มันปิดบังกันอยู่ นี่เราจะมาศึกษาตัวนี้เรียกว่าทุตังคะแปลว่าอุบายขัดเกลา หมายว่าสติปัญญานั่นเอง เรื่องใจเราที่ให้มันเบาให้ สิ่งสกปรกโสโครกหมดไปจากใจเรา สิ่งขัดเกลาไม่มีอื่นใดมีสติปัญญาเท่านั้นเป็นหลักขัดเกลาได้ดีที่สุด ก็เป็นหินลับมีดก็แล้วกัน มีดมันจะคมขึ้นได้ก็เพราะหินนั่นแหละ อุบายขัดเกลาให้ใจ บริสุทธิ์ ผุดพองกับอุบายขัดเกลาคือว่าอุบายธรรมะนำมาปฏิบัติ ลำพังสติปัญญาอย่างเดียวเนี่ย ถ้าไม่มีอุบายมาองค์ประกอบแล้วนะมันไปไม่ได้ คิดไปไกลไม่ได้มันต้องมีอุบายในการคิดต่อเนื่องกัน นี่เรียกว่าปัญญาฝึกแนวความคิด ปัญญามันเกิดจากความคิดเนี่ย มีฐานที่มาของมัน แต่หลักการทำสมาธินะ เป็นหลักเสริมความคิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อพลัง เข้ามาสมาธิไม่ว่าเป็นธรรมขึ้นมาแล้วเนี่ยพลังใจย่อมเกิดขึ้น เมื่อพลังใจเกิดขึ้นแล้วเนี่ยพลังใจตัวนี้มันจะเป็นเสริม สติปัญญาอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นพลังเสริม แยกกันให้เป็น พลังเสริมคือสมาธิมันต้องจำเป็น ต้องทำตัวนี้ นี่อุบายปัญญาอีกอุบายหนึ่ง ปัญญาอีกอย่างหนึ่ง อุบายปัญญาอีกอย่างหนึ่ง มันต้องแยกกันมาให้เป็นเวลามาปฏิบัติ ทีนี้เรื่องปัญญาเราเนี่ย พูดง่ายๆแล้วว่าเรื่องปัญญาทางธรรมะทางธรรมเกิดขึ้นในยากพอสมควร แต่ส่วนมากเราก็จะเรามีปัญญา แต่ยังไม่ถึงปัญญาหรอกมันเป็นแนวความคิดอยู่เดี๋ยวนี้ เพราะตัวปัญญาจริงๆแล้วเนี่ย มันมีฐานใหญ่ของมันอีกฐานหนึ่ง ทำให้เกิดปัญญาขึ้นมาได้ ฐานใหญ่นั่นคืออะไร คือความชอบธรรมเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาแปลว่าความชอบธรรม ทิฏฐิแปลว่าความเห็น เนี่ยสมประโยคนะ มาพูดง่ายๆว่าสมาธิฏฐิสมาธิฏฐิมันว่ากี่รอบอย่างนี้แต่ความหมายเราแยกไม่เป็น แยกมาว่าสัมมาหมายถึงความชอบธรรม ทิฏฐิหมายว่าความเห็นอย่างนี้ มันแปลว่าเห็นอะไรเห็นตามความชอบธรรม นะ แล้วทิฏฐิตัวเนี่ยเห็นโดยความชอบธรรม ความชอบธรรมหมายถึงว่าสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่เป็นจริง คำว่าธรรมคำเดียวตรง หมายถึงอะไรหมายถึงว่าธรรมชาติเรียกว่าสัจธรรม สิ่งใดที่เป็นจริงมีจริงในของสิ่งนั้น นั่นแหละก็เรียกว่าสัจธรรม ของทุกอย่างเกิดขึ้นในโลกนี้มันมีของจริงอยู่ในตัวของมัน คนจะรู้ไม่ตาม จะรู้ก็ตาม มันโดยธรรมชาติเป็นอย่างนั้น เช่นว่าอนิจจังคำเดียวเนี่ย จะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามมันจะเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติมันเอง เช่นว่าต้นไม้ มันไม่มีหัวใจของร่างมันเลย แต่เกิดขึ้นได้ แต่เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ ตามธรรมชาติของมัน หรือสัตว์ต่างๆสัตว์น้ำก็ดีสัตว์บกก็ดี มนุษย์เราก็ตาม เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยรูปธรรมคือว่ารูปธรรมตัวเนี้ย มันจะเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติมันดูเช่นกัน โดยห้ามไม่ได้ คือรูปเราเนี่ยเป็นรูปที่ว่ามีใจของร่าง เรียกว่านามเรียกว่าใจเนี่ย ร่างกายจึงเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้ ถ้าหากว่าใจไม่มีของร่างในร่างกายตัวนี้ร่างกายมีอยู่ก็ตาม หมดสิทธิ์ที่จะรู้จักอะไร ไม่สามารถจะสัมผัสในสิ่งใดได้ มีตากับตาเฉยๆคือวิญญาณในตาก็ไม่มีคือนามขันธ์คือนามของจิตมันหมดจากร่างไปแล้ว ตาก็ไม่มีความหมายอะไร ตาสักว่าตา ไม่สามารถมองเห็นอะไร หูก็สักว่าหูเฉยๆ เหมือนกับท่อนไม้ท่อนฟืน เขาว่า อาจิรังวัตยังกายโยปะเวิ่งอธิเสสติไง ร่างกายของเรานี้ไม่นานหนอ อีกไม่กี่วันเดือนปีมันจะลงถมทับถึงแผ่นดินหรือเหมือนกับท่อนไม้ท่อนฟืนอย่างนี้ นั่นร่างกายเนี้ยมันอยู่ได้ทุกวันเนี่ยเพราะจิตของร่าง เท่านั้นเอง อีกไม่กี่วันเดือนปีจิตตัวนี้เอาจะออกจากร่างไป ก็เพราะอะไรเพราะบ้านพักของใจตัวเนี้ยมันหมดสภาพ มันแตกหักมันผุพัง ไม่ว่าธรรมชาติอื่นถือบนนกเหมือนกัน มันทำรังอยู่ใต้ป่าในเขา เมื่อรังมันผุพังไปมันก็ต้องหนีไปทำที่อื่นทำรังอื่นอยู่ รังเก่าก็พังไปธรรมดามันอาศัยไม่ได้ ทำรังอื่นอยู่ก็ตามเมื่อรังนั้นมันพังไปอีกบินไปทำรังใหม่อีกอยู่อย่างนั้น คนเราเช่นเดียวกันใจเราเช่นเดียวกันเหมือนใจเราเดี๋ยวนี้มันมาทำรังอยู่ รังคืออะไรหมายถึงรูปกายเรานี่เอง เขาบอกรังของใจ รังของจิตคือจิตสร้างร่างกายตัวนี้ขึ้นมา เมื่อจิตสร้างร่างกายตัวนี้ขึ้นมาแล้วมันก็มาอาศัยกันอยู่บางช่วงบางขณะ บางเวลาสั้นๆก็มีบางคนเกิดมาอายุสั้นนิดเดียวก็ตายไปแล้ว บางคนก็กลางคนก็ตายไปบางคนก็ถึงอายุไขก็ตายไปแต่แน่นอนคือตายจากกัน มันต้องพลัดพรากจากกันแน่นอนทุกอย่างที่อยู่ด้วยกันโดย ตลอดไปไม่ได้ นี่ได้ว่าบ้านพักของใจคือร่างกายเรา ต้องพิจารณาบ่อยๆ คือร่างกายเรานี่แหละเราเป็นก้อนธรรมที่สำคัญ ธาตุดินธาตุน้ำลมไฟที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ย แต่เมื่อใจของร่างอยู่ธาตุทั้งสี่ก็ทำงานได้ตามปกติ ธาตุน้ำธาตุไฟก็ทำงานได้ปกติ แต่ถ้าจิตออกจากร่างไปแล้วเนี่ยธาตุดินโอธาตุน้ำธาตุไฟก็หมดสภาพ มันจะหมดสภาพไปเลย เหมือนกับปิดสวิตช์ถังแก๊สไปเลยแหละไม่ทำงานต่อหม้อก็เย็น นี่ก็เหมือนกัน ร่างกายเราส่วนนี้ถ้าอยากพิจารณาความเกิดแก่เจ็บตาย เนี่ย การเกิดเจ็บเจ็บตายมันมีกับทุกๆคน แต่เราไม่เห็นส่วนนี้ เพราะใจมันมืดบอด ใจไม่มีรัศมีส่วนนี้ให้มองเห็นใจมืดบอดเพราะอะไรเพราะขาดสติปัญญานั่นเอง เราสร้างปัญญาขึ้นมา หลักปัญญาที่สร้างวันนี้ที่เกริ่นเอาไว้เบื้องต้นนะว่าสัมมาทิฏฐินั่นคือหลักใหญ่คือตัวนี้ ถ้าคนใดทำให้สัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นได้นั่นแหละเชื่อว่าคนนั้นเริ่มมีปัญญาได้แล้ว จึงเรียกว่าปัญญาได้ ปัญญาที่เป็นขั้นปัญญาขั้นต่ำๆก็ตามแต่กับปัญญาขั้นเริ่มต้น ถ้าตัวสมาธิฐิความเห็นชอบตัวนี้ยังไม่เกิดขึ้นเมื่อไหร่ จึงไม่เรียกว่าปัญญา เขาเรียกว่าความคิด ที่นั่นยังว่าความเห็นชอบด้วยว่า สัมมาสังกัปปะเนี่ยกัปปะอโปเนี่ย คือความคิด เนี่ยความคิดคือดำริ ตัวนี้แหละแนวความคิดดำรินี่แหละเนี่ยเป็นตัวสำคัญมากเลยแหละ คือทั้งตัวสำคัญทั้งคู่แต่สำคัญคนละรูปแบบกัน คำว่าสังกัปปะ ทิฏฐิแปลว่าความเห็น สังกัปปะแปลว่าแนวดำริ ดำริ นี่ความคิดนั่นเอง ตามภาษาบ้านเราว่าความคิดตามภาษาศัพท์ ราชาศัพท์ว่าดำริ ความหมายเดียวกันคือดำริกับความคิดนี่นะ เนี่ยความเห็นในความคิดตัวเอง ความเห็นในความดำริของตัวเอง เอาความคิดเราที่มีอยู่เนี่ยมากระจายในความเห็น นะของสองอย่าง นี่คือว่าเอาของสองอย่างมาขัดเกลากัน มารวมกันนะมันเข้ากันได้ก่อน ให้ทำงานร่วมกันได้ของสองอย่าง เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปเนี่ย ของสองตัวเนี่ยหลักปัญญาก็ตาม แต่หลักปัญญาจะเกิดขึ้นได้เนี่ยเอาแนวความคิดที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้เอง ออกมากระจาย ในความเห็น ความเห็นเราเนี่ยมันมีอยู่แล้วเนี่ยไม่เห็นถูกต้องไม่เห็นหรือผิดยังไงบ้าง ส่วนมากเราว่าเราเห็นถูกต้อง เพราะอะไรเพราะอ่านตำรามา ตำราว่าอย่างนั้นตำราว่าอย่างนี้ก็ว่าตามตำราคือเข้าใจตามตำรา เรียกว่าเห็นถูกต้องตามตำรา เพียงเห็นถูกต้องตามตำราเพียงนี้ เกิดถือว่าปัญญาเกิดหรือยังยัง ปัญญาตัวที่ว่ามาในยัง แต่ถ้าเกิดว่าสุตตะวัญญปัญญา ปัญญาภาคการศึกษาก็จริงแต่ปัญญาตัวนี้ยังไม่ถึงจุดที่ให้เกิดปัญญาอย่างแจ่มแจ้งได้ เป็นแนวความคิดเนี่ยมันเป็นปัญญาฝ่ายโลกิยะ เป็นส่วนใหญ่เรียกว่าปัญญา แต่ทางธรรมะยังไม่ถึงจุดนั้น เมื่อไรเรายังไม่แก้ไขแนวความเห็นผิดเห็นผิดของเองได้ ให้ตั้งหลักสมาธิเห็นชอบไม่ได้เนี่ย ปัญญายังไม่ถึงว่า เกิดขึ้นกับเรา มันไปดักความคิดอยู่ แต่ว่าปัญญาก็เป็นโลกิยะปัญญาธรรมดาไป ปัญญาจะมาแก้ปัญหาเราต้องเป็นปัญญาที่ชอบธรรม เราความคิดเราที่ไม่อยู่เรามา พิจารณาเขาบอกปฏิภาคนิมิต ในความหมายว่านิมิตคำเดียวเนี่ย ส่วนมากเราไปตีความหมายแต่ว่ามันต้องนึกคำบริกรรมพอจิตสงบได้เป็นภาพนั่นขึ้นมาภาพนี่ขึ้นมา เป็นภาพผีภาพคนภาพกระดูกอะไรก็แล้วแต่ นี่เขาว่านิมิตไหมนิมิต อุคคหนิมิต เกิดขึ้น เป็นนิมิตตัวนี้เกิดขึ้นจากการทำสมาธิ นี่คนต้องการมานิมิตต้องเป็นอย่างนี้ ปฏิภาคนิมิต นี่หมายถึงอะไร นี่หมายถึงปัญญาไง หลักปัญญาหลักปฏิภาคะ ปฏิภาคะแปลว่าเป็นแนวความคิดที่จำแนก ภาคะภาคะนี่แปลว่าจำแนก ปฏิภาคะ จำแนกแจกแจงแยกแยะแบ่งส่วนแยกส่วน เอาเดี๋ยวมาแยกส่วนแยกส่วนตามนิมิตที่เกิดขึ้น ตามอุคคหนิมิตที่เกิดขึ้น คือตีความขยายความให้เป็น นิมิตที่ว่ามานั้น เมื่อปฏิภาคนิมิตนิมิตแปลว่า พูดง่ายๆว่านิมิตแปลว่าอะไรนิมิตแปลว่าความหมาย เนี่ยคำแปลมัน คือหมายถูกทั้งถูกต้อง ตามหลักความเป็นจริงให้เป็นไปตามไตรลักษณ์นี่นิมิตแปลว่าความหมาย ต้องหมายเอาอย่างนั้น หมายเอาความจริงเป็นหลักยืนตัวเอาไว้ อันหนึ่งที่บุคคลที่ยังไม่เข้าใจเรื่องนิมิตตัวเดียวเนี่ย แต่ตำราไม่พูดนะ ตำราไม่มี ตำราไม่บอกว่าปฏิภาคนิมิต อุคคหนิมิตเท่านั้น ก็มีส่วนหนึ่งว่าสุบินนิมิต อันนี้หมายถึงนอนหลับไป นอนหลับไปกับแปลว่า มาฝัน ถ้าฝันขึ้นมานั่นแหละเขาเรียกว่า สุบินนิมิต หมายถึงว่าความหมายเกิดขึ้นจากความฝัน นี่ว่าสุบินนิมิตแปลว่าเกิดจากความฝันคือนอนหลับ นี่นิมิตหนึ่ง ซึ่งฝันไปก็ตาม เราเอาเรื่องความฝันต่างๆมาเป็นอุบายของปัญญาได้ ไม่ใช่ปฏิภาคนิมิตทางปัญญาได้ มาพิจารณาตามความเป็นจริงได้ นิมิตทั้งสองอย่างเรียกว่าอุคคหนิมิตเกิดขึ้นจากการทำสมาธิก็ดี สุบินนิมิตเกิดขึ้นจากการนอนหลับฝันไปก็ดี ถ้าเรามีปัญญาที่ดีแล้วเนี่ยเราเอานิมิตที่ว่าสองอย่างมาพิจารณาให้เป็นธรรมะได้เป็นอุบายของปัญญาได้เลย นี่อุบายปัญญาเกิดขึ้นที่นี้ของสองอย่างนะ อีกนิมิตอย่างหนึ่งที่ตำราไม่ได้บอก แต่หลวงพ่อจะพูดให้ฟัง โดยเหตุโดยผล นั่นหมายถึงอะไร หมายถึงผัสสะนิมิต ตำราไม่พูดตัวนี้ แต่นั่นพอพูดเองแต่จริงไม่จริงดูพิจารณากันแล้วกันว่านิมิตแปลว่าความหมาย ผัสสะแปลว่าความสัมผัสนั่นเอง สัมผัสทางตาทางหูจมูกลิ้นกาย เขาว่าสัมผัสทั้งห้า เมื่อตาสัมผัสรูปได้แล้ว เกิดนิมิตขึ้น คือติเป็นหมายขึ้นมา นี่คือเราไม่ต้องนอนหลับแต่ไม่ต้องนึกคำบริกรรมอะไรทั้งสิ้น เราจะสัมผัสได้ทุกวัน ทุกชั่วโมงถ้าเราตื่นอยู่ ถ้าตาเราเห็นอยู่ ตาสัมผัสรูปปั๊บมันจะเกิดความรู้ขึ้นว่ามันรูปอะไร ไม่ต่อเนื่องกับรูปที่น่ารัก เป็นได้ ชอบใจเป็นได้น่าเกลียดน่าชังเป็นได้ เอารูปที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจเพราะว่าอิทธารมอนิถารม นี่อารมณ์เกิดขึ้นจากรูปอันนี้เกิดขึ้นจากว่าผัสสะนิมิต ในระหว่างตาสัมผัสรูป เนี่ยนิมิตที่แปลว่าความหมายตัวเนี่ย นิมิตคือความสัมผัสนิมิตตัวเนี่ยในตำราไม่พูดแต่นพอพูดได้ออกตำรา แต่กับฟังเขาด้วยเหตุผลมันจริงหรือไม่จริงในพี่นาเอง ทีนี้หูสัมผัสเสียงเหมือนกัน มันคือนิมิตขึ้นมาอีกนิมิตเรา หมายความมาเลย พอเกิดเสียงปั๊บขึ้นมาเสียงอะไรก็แล้วแต่ มันจะหมายเอาเสียงกันไว้ เสียงที่ว่ามานี่เป็นเสียงน่าชอบใจหรือไม่ หรือไม่ชอบใจอย่างไร มันจะหมายขึ้นมา มันขยายความขึ้นมา กลิ่นรสโผฏฐัพพะก็ดีมันจะหมายเอาส่วนนั้น เขาบอกโผฏฐัพพะเอาข้ามไปสองข้อ โผฏฐัพพะคำเดียวเนี่ย คือความสัมผัส ทางผิวหนัง ทางหนังก็แล้วกันจะว่านอนก็ดีนั่งก็ดี อะไรก็แล้วแต่ทำไมนุ่มนวลใช้ร่างกายเรา ถ้าเป็นศีลแปดก็ว่าข้อที่สุดท้ายอุจจา ห้ามไม่นั่งนอนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ ภายในยัดด้วยนุ่นและสำลี ทำไมพระองค์เจ้าจึงห้ามตัวศีลคนนี้ไม่ให้นุ่งไม่ให้นั่งนอน เบาะที่สูงใหญ่ ภายในยัดนุ่นและสำลี นี่ก็ว่าเมื่อนั่งนอนไปแล้วมันเกิดการติดใจ ในการนั่งนอน เมื่อติดใจนอนดีแล้วไม่พอเท่านี้นะมันนิมิตอันหนึ่งที่เกิดตามมา แนวความคิดหนึ่งที่เกิดตามมานั่นคือจากกิเลส ตัวราคะ มันจะสอดแทรกขึ้นมาในส่วนที่ว่านอนดีๆนี่แหละในบ่อนอ่อนนี่แหละ เขาว่าตัวสังขารการปรุงแต่งมันจะนึกคิดอีกรูปแบบหนึ่งนั่นคือจะนึกถึงรูปไง นึกถึงรูปที่เรารัก เป็นรูปตรงกันข้าม ถ้าผู้หญิงก็จะนึกถึงผู้ชาย ถ้าผู้ชายจะนึกถึงผู้หญิง เป็นรูปประกอบ เป็นแนวความคิดปรุงแต่งประกอบเข้าไป พอนอนดีแล้วมันจะนึกถ้าเรามีเพื่อน หรือมีคู่นอนเคียงข้างเราในเบาะอ่อนๆขนาดนี้มันจะมีความสุขขนาดไหน มันไปแล้วเนี่ยมันจะไปเรื่อยๆทั้งหมดนั่นคือว่าสังขารการปรุงแต่งในความคิดเขาบอกนิมิตเอาหมายเอา เนี่ยหมายเอาอย่างนั้นนิมิตแปลว่าความหมายแล้วมันหมายเอา เรื่องยังไม่เกิดขึ้นมันหมายเอาก่อนนะ ขยันคิด ขยันนึกตรึกตรอง นั่นก็ว่าตัวคิดในว่าแบบสังขารการปรุงแต่ง ปรุงไปเรื่อย สมมุติไปเรื่อย เนี่ยตัวอุจจาทศีลแปดที่ เขารับรักษากันอยู่เนี่ยนั่นก็เป็นนิมิตตัวหนึ่งคือเกี่ยวกับกาย นี่ให้เราทั้งหลายได้ สังเกตว่าผัสสะนิมิต นี่พิจารณาให้ดี นิมิตตัวนี้เราต้องสัมผัสอยู่ทุกวันอยู่แล้ว มีทุกวันอยู่แล้วเราก็ต้องพิจารณาได้ทุกวันอยู่แล้วไม่ต้องเป็นนึกคำบริกรรมมันก็สัมผัสกันในทั้งหูทั้งตาทั้งวันทั้งคืนได้ นี่นิมิตที่ว่ามาเนี่ย เราตั้งหลักให้ดี เราต้องฝึกฝนปัญญาเราให้ ฉลาดเฉียบแหลมเข้ามา เพื่อต่อสู้กัน เพราะสิ่งทั้งหมดมันมีกับเราได้ทุกวันทุกชั่วโมง มันหนีไม่พ้น แต่ดูใจให้เป็นว่าใจเราจะเกิดความรักแค่ไหนความชังแค่ไหนยินดีแค่ไหน นี่ใจคือใจเรามันเปลี่ยนแปลงได้ถ้าใจมีกิเลสตัณหาอยู่นี้อยู่แล้วเนี่ย มันเอ็นเอียงไปทางต่ำทันที นั่นหมายอะไรไปตามตัณหาบ้าง ตามกิเลสบ้างมันจะไปตามเรื่องของมัน ฉะนั้นตัวสติปัญญาตัวยับยั้งให้ได้ คือต่อสู้ให้เป็น เรียกว่า ความเห็นชอบที่ว่ามาเนี่ยเอาความจริงมาหักห้ามกัน ทางห้ามใจตัวเอง พยายามหาอุบายธรรมะอื่นมาแทรกไว้ให้มากที่สุดเมื่อจิตใจเราต้องคิดอย่างนี้ ต้องหันเหไปหาธรรมะความจริงมาคิดแทนทันที นี่เราแทนที่ว่าจะคิดสิ่งที่ชั่วร้ายสิ่งที่ส่งเสริมให้กิเลสอาสวะ ฟูขึ้นแต่เราตรงกันข้าม เราคิดตรงกันข้ามที่เดียวกัน ใช่ไหม นี่คือปัญญาตัวผู้หักห้ามก็ว่า ข้ามหรือว่าตัดกระแสหรือว่าทวนกระแสใจให้ได้ ในแนวความคิดเราเนี่ยมาฝึกทางธรรมะให้มากที่สุด คิดบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆนี่ว่าการฝึกปัญญาให้เกิดขึ้นอาศัยความขยันหมั่นเพียรในการคิด ขณะความเพียรก็ว่าวายมะวายมะอะไรเนี่ยแปลว่าความเพียรที่ชอบทำ เขาว่าวายมะความเพียรที่ชอบทำ เห็นความเพียรตัวเองที่ชอบทำก็ว่าสัม มาวายมะคำเดียวเนี่ย คือความชอบธรรมเป็นความเพียรที่เราทำกันอยู่ คือความชอบธรรมมันจะเพียรพยายาม ในของสิ่งนั้น มันจะได้วันนี้หรือไม่ได้เอาไว้ก่อนแต่เพียรพยายามทำอยู่เสมอๆทุกคนอาจจะได้อ่านไหมพญากระแต พระองค์เจ้าเราเนี่ย สมัยหนึ่งที่เกิดเป็นกระแต เป็นสัตว์ กระแตตัวนี้ก็ทำรังอยู่ พอดีลูกมันตกในมหาสมุทร แต่ก็นึกถึงลูก ทำยังไงจะเอาลูกขึ้นมาได้ เอาหางตัวเอง ไปจุ่มน้ำมหาสมุทรมาสลัดบนบก ก็วิ่งไปน้ำมหาสมุทรเอาหางไปจุ่มน้ำมหาสมุทรมาสลัดทิ้งบนบก ดูดิ เราจะ คิดว่ากี่กัปกี่กัลป์มันจะหมดมันจะแห้งน้ำทะเล ไม่คิดส่วนนั้นเราคิด เหมือนกับว่าคิดเฉยๆคิดเราคิดเฉยๆมันจะหมดไปไม่ไปเอาไว้ก่อนพวกเราเอาอย่างพญากระแต มันไปดก มีขยันคิดหน่อยพิจารณาหน่อย แต่เพียงรู้อย่างเดียวนะ แต่ส่วนมากเราจะเอาความรู้เรามาเป็นตัวตัดสินมารู้แล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยปัญญาจะหมดทันที อันรู้แล้วเนี่ยเป็นตัวตัดสินทางปัญญา มันไม่ก้าวหน้า ไปไหนไม่ได้เลย นั่นน่ะตัวตัดปัญญาทิ้งไปนะมีสองตัวด้วยกัน หนึ่ง รู้มากไป มีตัวติดตัดปัญญาให้ทิ้งหมดไปสองสงบมากไป คำว่าสงบมากไปเรื่องหมายถึงการทำสมาธิยังไง ทั้งสองอย่างเนี่ยมันตัวตัดปัญญาให้หมดจากใจ ใจจะหมดแนวความคิดทันที มันตรงกันข้ามหรือเปล่าที่เราอ่านกันอยู่ตำราว่า ทำสมาธิให้ใจสงบดีแล้วปัญญาเกิดขึ้น แต่หลวงพ่อว่าทำไมว่าสงบตัวนี้เป็นตัวตัดปัญญาให้หมดไป มันไม่มีเหตุการณ์ผลอะไรจะมาพูดกันแล้วปัญญาเกิดจากความสงบตัวนี้เลย ให้ไปตรวจดูในสมัยครั้งพุทธกาลค้นดูไตรปิฎกให้มันจบ ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งสมัยครั้งพุทธกาลว่า พระผู้เป็นพระอริยเจ้างั้นตรงนี้ มีปัญญาเกิดขึ้นเพราะความสงบตัวนี้เป็นไข อยากรู้จัง เรื่องพระองค์นั้น มันไม่มีในตำรา นึกหาดูที่ว่าพระองค์เจ้าสอนคนในยุคนั้นสมัยนั้นว่า สอนที่ไหนว่าจิตสงบปัญญาเกิดขึ้น เป็นใคร หาพยานบุคคลมาพูดกันถ้าแน่ เพียงตำราพูดกันเปล่าๆธรรมดาธรรมดาเนี่ยเอาแน่ไม่ได้ มันไม่ชัดเจน ต้องหาพยานบุคคลมาผูกมัดกัน มาว่ากัน มันมีจริงหรือเปล่า เนี่ยเราจะศึกษาความจริงกัน ต้องตั้งหลักให้ได้ในภาคปฏิบัติเรา ถ้าตั้งหลักไปได้มันก็มีปัญหา อันนี้เป็นวันที่วันเข้าพรรษาเราเริ่มเข้าพรรษา 2-3 เดือน พยายามคิดบ่อยๆจะเดินคิดก็ได้นั่งคิดก็ได้นอนคิดก็ได้ อะไรอยู่ก็ได้ค่อยคิดให้มันถูกต้องตามหลักความเป็นจริง ตามไตรลักษณ์ สิ่งใดเรื่องใด เป็นไปตามไตรลักษณ์อะไร ก็ต้องเป็นไปตามไตรลักษณ์นั้น คือบางทีก็โยงต่อกันได้บางทีสิ่งเดียวกันเป็นได้ทั้งอนิจจัง ทุกขังอนัตตา บางเรื่องก็เป็นได้แค่ว่าอนิจจังอนัตตาเป็นต้น นี่ว่า เราต้องพิจารณาความจริงเหล่านี้ให้มันโยงกันได้ นั่นว่าธรรมะมันมีอยู่โดยธรรมชาติของมันเอง เรานั่งอยู่ธรรมะ อยู่ในก้อนธรรมะร่างกายเราก็เป็นธรรมะ หรือสิ่งที่เราอาศัยกันทุกวันทุกวันก็เป็นธรรมะอยู่แล้ว ว่าธรรมชาตินั่นสิ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้น เป็นของที่ทนอยู่ ไม่ได้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปหมดสภาพไป นี่เป็นต้น ในร่างกายเราที่อาศัยกันอยู่เดินไปเดินมาทุกวันนี้ก็ตาม มันก็จะหมดสภาพไปวันใดวันหนึ่งนั่นหมายถึงอนัตตา นี่เราพิจารณาบ่อยๆเนี่ย นี่เราฝึกปัญญาเรา นี่วันนี้นะพ่อให้อุบาย ในธรรมะ พอจะไปคิดกันพิจารณากันในหลักปฏิบัติ เอาละนะ